มิคารูเกะถ้าใช้ PVP ใน Go Battle League จะเป็นยังไงหลัง intro นี้เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่คอนเทนต์ห้องทดลองโปเกมอนกับผมโตริโนต้าครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทดลองโปเกมอนมา PVP ใน Go Battle League ฤดูกาลพลังและทักษะในโหมด Great League และโปเกมอนที่ผมจะมาทดลองให้กับเพื่อนๆได้รับชมในวันนี้ก็คือมิคารูเกะโปเกมอนจากภูมิภาคชินโอ ว่ากันว่ามิคารูเกะเกิดจากวิญญาณอันชั่วร้ายจำนวน 108 ดวง ที่ถูกผนึกไว้กับหินค้ำหลักเพื่อหวังว่ามันจะไม่ไปทำเรื่องไม่ดีอีกเป็นครั้งที่สอง โดยมิคารูเกะเป็นโปเกมอนประเภทผีและความมืด จึงทำให้แพ้ทางท่าโจมตีประเภท Fairy และสามารถต้านทานท่าโจมตีประเภทต่อสู้ ประเภทพิษ ประเภทปกติ และประเภทพลังจิตได้ครับ มิคารูเกะนั้นเป็นโปเกมอนที่ยังไม่มีร่างวิวัฒนาการ สำหรับการจะเปิดท่าชาร์จที่ 2 จะต้องใช้ candy จำนวน 75 ลูกกับอีก 75,000 Stardust ค่า status ของมิคารูเกะนั้นจะเด่นในด้านพลังป้องกัน สำหรับค่า IV rank 1ที่จะทำให้มิคารูเกะมีค่า status สูงที่สุดจะอยู่ที่ 0 15 15 โดยจะได้มิคารูเกะที่มี CP 1495 มีพลังโจมตีอยู่ที่ 121.1 พลังป้องกันที่ 146.4 และค่า HP ที่ 104 ครับสำหรับท่าโจมตีทั้งหมดของมิคารูเกะณตอนนี้จะประกอบด้วยท่าเร็วโจมตีแบบไม่คาดคิด หลอกตี ท่าชาร์จ ปิดกั้นด้วยศิลา แฝงเงา สายลมบอกเหตุ และ Shadow Ball ครับ ถัดไปมาดูท่า moveset ที่ผมเลือกใช้ในโหมดนี้กันดีกว่านะครับ โดยผมจะใช้ท่าเร็วเป็นท่าโจมตีแบบไม่คาดคิด ส่วนท่าชาร์จใช้ท่าปิดกั้นด้วยศิลากับ Shadow Ball ครับ ทีนี้มาดูจำนวนครั้งของการเก็บ Energy สำหรับการปล่อยท่าชาร์จแบบคร่าวๆของมิคารุเกะกันนะครับ โดยให้เพื่อนๆสังเกตระดับค่า HP ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่ลดลงเป็น step ถ้าหากลดลง 8 ครั้ง จะได้ท่าปิดกั้นด้วยศิลาและ Shadow Ball ครับ ในการจัดทีม ผมจะนำมิคารุเกะมายืนในตำแหน่ง lead ตัวแรก โดยมีลาวบูนเป็นตัว safe switch และบาคุฟุนเป็นตัว cover รอซ้อนอีกทีครับ คำเตือน ทีมสาธิตนี้เป็นทีมสำหรับใช้ทดลอง PVP เท่านั้น ขอให้ทุกคนโฟกัสไปที่ตัวโปเกมอนที่นำมาทดลองนะครับ และถ้าทุกคนทราบกันแล้ว มาเริ่มกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับมิคารุเกะ โดยในฤดูกาลนี้หลังจากที่ท่าชาร์จปิดกั้นด้วยศิลาถูก buff มาให้น่าใช้มากขึ้นทำให้โปเกมอนตัวนี้เก่งขึ้นมาแบบใครๆก็คาดไม่ถึงครับ ซึ่งแม้จะดูเหมือนกับว่าท่าสำหรับใช้ PVP ไม่มีท่าสแปมที่ใช้ Energy น้อย แต่ข้อด้อยนั้นก็ถูกชดเชยด้วย damage จากท่าเร็วโจมตีแบบไม่คาดคิดครับ ซึ่งเป็นท่าโจมตีที่ใช้ดีมากๆในฤดูกาลนี้ ถ้าไม่นับโปเกมอน Fairy นี่เรียกได้ว่าตัวไหนโดนก็มีเจ็บครับ แถมค่า status โดยรวมก็ยังพอใช้ได้อีก ด้วยเหตุนี้มิคารุเกะจึงเป็นโปเกมอนที่น่าปั้นเก็บไว้ใช้สักตัวครับ โดยถ้านำไปเทียบกับโปเกมอนใน segment เดียวกันอย่างยามิรามิ เรียกได้ว่ามันก็เก่งคนละทางครับ อย่างยามิรามิที่มีท่า moveset ที่ดู all round ใช้ได้หลากหลายสถานการณ์มากกว่า แถมยังมีท่าสำหรับสแปมอย่างท่าหลอกลวงครับ ส่วนมิคารุเกะจะเน้น damage จากท่าเร็วกับ debuff ลดพลังโจมตีจากท่าปิดกั้นด้วยศิลา ซึ่งนับได้ว่าเป็นโปเกมอนแนว toxic ที่เก่งเอาเรื่องเหมือนกัน ซึ่งถ้าหากใครมีทรัพยากรในการปั้นที่เพียงพอแล้ว สามารถปั้นเก็บไว้ใช้ทั้ง 2 ตัวได้เลยครับ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับโปเกมอนตัวนี้สามารถพิมพ์มาพูดคุยได้ทางคอมเมนต์นะครับ และก่อนจะจากกันไปขอบคุณสำหรับการสนับสนุนไลค์คอมเมนต์ในทุกๆช่องทางได้นะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดี เจอโปเกมอนสีแตกต่างนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ